สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันเช่นเคยครับรายการของเราครับจะนำเสนอหลักแนวคิดเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับแล้ววันนี้ครับในช่วงแรกของรายการครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับศาสตราจารย์ดร.อรินทิพย์ ธรรมชัยพิเนตรครับอาจารย์ประจำภาควิชาพันธุศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับซึ่งอาจารย์ครับทำงานวิจัยเกี่ยวกับแหนเป็ดครับซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเป็นวัชพืชครับแต่จริงๆแหนเป็ดสามารถพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารโปรตีนสูงครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเรามาชมกันเลยครับในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
ตัวเองนี่เรียนจบ ปริญญาตรีที่สาขาจุลชีววิทยาที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ต่อปริญญาโทที่นั่นด้วยนะคะ ในตอนนั้นเองเนี่ยต้องบอกว่าตอนสมัยเรียนมีกลุ่มเพื่อนที่ตั้งใจไว้ว่าเราจะต้องไปเรียนจบด็อกเตอร์ที่ต่างประเทศให้ได้นะคะ เพราะงั้นทุกคนก็จะเรียกว่าตามล่าทุนค่ะ พยายามหาทุนเพื่อที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศ ตอนนั้นเองต้องบอกว่า เป็นทุนรัฐบาลไทยตัวเองได้รับทุนกระทรวงวิทยาศาสตร์ รุ่นที่1เลยค่ะ รุ่นแรก ซึ่งรัฐบาลประกาศออกมาเป็นพันทุนก็เลยทำให้มีโอกาสได้สมัคร โดยที่ทุนระบุให้ไป2แห่ง คือไปเรียนที่สหรัฐอเมริกากลับมาทำงานที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กลับไปเรียนที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็กลับมาทำงานที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ตอนนั้นโดยส่วนตัวแล้วอยากไปเรียนที่ประเทศอังกฤษ เพราะว่าทำงานทางด้านแอคติโนไมซีสมาตั้งแต่ตอนเรียนปริญญาโท ตอนเรียนปริญญาตรีด้วยค่ะ แล้วทีมวิจัยที่มีชื่อเสียงเนี่ยจะอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ และอันดับที่2ก็ทุนระบุว่าไปเรียนที่ประเทศอังกฤษแล้วกลับมาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็มีความสนใจอยากมาทำงานที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เนื่องจากว่าเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตลอดมาทั้งปริญญาตรีปริญญาโทแล้ว ก็อยากย้ายที่มาทำงานในที่ใหม่ๆค่ะ เพราะเนื่องจากว่าเรารู้จักอาจารย์ เรารู้จักเพื่อนๆที่อยู่มหาวิทยาลัยเดิม ถ้าเรามารู้จักเพื่อนๆอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยใหม่ จะทำให้เรามีเครือข่ายสร้าง ความต่อเนื่องสร้าง connection ได้มากขึ้น ก็ทำให้เลือกแล้วก็ได้รับทุนกพ.ไปเรียนต่อที่ มหาวิทยาลัยกลาสโกว์ที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ทำงานทางด้านแอคติโนไมซีสในส่วนของเชื้อสเตรปโตไมซีสเกี่ยวข้องกับการผลิตยาปฏิชีวนะ โดยศึกษาจีโนม ศึกษา ยีนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างยาปฏิชีวนะค่ะ ตัวแหนเป็ดเองเนี่ยเนื่องจากว่าเขามีประโยชน์ มีโปรตีนสูง มีสาร ประกอบที่สำคัญหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นคาโรทีนอยด์ฟลาโวนอยด์ ธาตุแร่ธาตุอาหารต่างๆ รวมทั้งวิตามิน B แล้วก็วิตามิน B12 ซึ่งพบเร็วๆนี้ด้วยที่เกิดจากอาจจะเกิดจากจุลินทรีย์ที่อยู่ร่วมกับแหนเป็ดเนี่ยนะคะ ก็ทำให้แหนเป็ดเองเนี่ยมีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร อาหารของคน อาหารของสัตว์นะคะ แล้วก็การนำไปใช้ประโยชน์อื่นๆ ในแง่เป็นอาหารที่เป็นพืช อาหารโปรตีนจากพืช ซึ่งตอนนี้กำลังได้รับการนิยมอยู่นะคะ ก็เป็นที่มาที่ทำให้เราอยากศึกษา นอกจากนั้นแหนเป็ดที่ เป็นแหนเป็ดใหญ่กับแหนเป็ดเล็ก ก็สามารถใช้ในการบำบัดน้ำเสียได้ นะคะ ก็เป็นที่มาที่เราอยากใช้แหนเป็ดเป็นพืชโมเดล BCG ในการทำงานครบวงจรเลยค่ะ ต้องบอกว่าก่อนที่จะทำงานแหนเป็ดนั้นก็ทำงานเกี่ยวกับจุลินทรีย์ที่อยู่ในพืช เพื่อส่งเสริมให้พืชทนเค็มในด้านการเกษตรอยู่แล้วนะคะ ตอนที่ได้รู้จักกับ professor โมริกาวะ มหาวิทยาลัยฮอกไกโดของทางญี่ปุ่นเนี่ยอาจารย์เองสนใจทางด้านแหนเป็ด ซึ่งทาง ญี่ปุ่นเนี่ยเขาสนใจเนื่องจากว่าแหนเป็ดมีจุลินทรีย์ที่ช่วยส่งเสริมให้แหนเป็ดเจริญเติบโตดี แล้วขณะเดียวกันเขาก็ทำวิจัยอยู่อะค่ะ แต่ที่เขาสนใจประเทศไทยเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยรับประทานแหนเป็ดในส่วนที่เราเรียกว่าไข่น้ำไข่ผำหรือว่าผำอยู่นะคะ ทางญี่ปุ่นก็มีนะคะ หรือทั่วโลกก็มีแต่ไม่มีใครรับประทานเลยค่ะ นอกจากประเทศไทยซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่า มีประโยชน์นะคะ เราก็รับประทานมาเป็นเรียกว่าเป็นพืชวัฒนธรรมมาเป็นเวลาช้านาน ทางญี่ปุ่นก็เลยติดต่อเข้ามาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะคะ แล้วก็ได้ทำการพูดคุยกัน แล้วก็สมัครทุนไปที่ใจกล้า และเราก็ได้รับทุนให้ทำงานวิจัยร่วมกันค่ะ ในการทำงานโครงการนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า จะต้องมีการจัดการความร่วมมือหลายๆมหาวิทยาลัยด้วยกัน แล้วก็หลายๆหน่วยงานด้วย ซึ่งตรงนี้ทำให้เราเป็นในฐานะเป็นเรียกว่าเป็นผู้จัดการโครงการค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Project Manager ในการจัดการความเชื่อมโยงระหว่างนักวิจัยของไทยกับนักวิจัยของญี่ปุ่นนะคะ แล้วเราก็ได้สร้างนิสิตซึ่งอันนี้สำคัญมากๆนะคะ ได้สร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้เข้าใจถึง แหนเป็ดซึ่งเป็นพืชขนาดเล็กธรรมชาติที่เรามีอยู่แล้วในประเทศไทย ทำไมถึงเป็นที่สนใจทั่วโลก แล้วทำไมเราไม่สนใจบ้างนะคะ ก็นิสิตที่เข้ามาในโครงการ ไม่ว่าจะอยู่หน่วยงานไหนก็จะมีโอกาสได้ สัมผัสกับผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศนะคะแล้วก็ได้เข้าร่วมประชุมวิชาการได้เข้าร่วมหารือได้ทำการทดลองได้ผ่านการแลกเปลี่ยนหรือได้ไปเรียนศึกษาในต่างประเทศหรือว่าได้แลกเปลี่ยนงานวิจัยร่วมกันนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นการสร้างเยาวชนไทยให้มีความตระหนักถึงงานวิจัยโดยใช้วิทยาศาสตร์แล้วก็นำไปสู่การประยุกต์ใช้และก็คุณสมบัติที่ดีของแหนเป็ดค่ะ เราก็มีปัญหาแรกๆเลยคือปัญหาการผลิตแหนเป็ดที่มีปริมาณมากๆเพียงพอต่อการความต้องการของ ทีมนักวิจัยของเรานะคะซึ่งตรงนั้นก็ต้องขอบคุณผู้ประกอบการเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เข้ามามีส่วนร่วม นะคะเราก็ได้ SME บริษัทที่เลี้ยง แหนเป็ดในระดับฟาร์มนะคะเขาเลี้ยงผำในการค้าแต่ขณะเดียวกันก็มาช่วยเราให้เป็นชีวมวลในการทำงานวิจัยและขณะเดียวกันยังช่วยเราเลี้ยงแหนเป็ดเล็กที่เราอาจจะเก็บจากธรรมชาติไม่พอนะคะก็เรียกว่าได้ เพื่อนที่ดีนะคะเพื่อนร่วมงานที่ดีในการช่วยแก้ไขอุปสรรคนี้นะคะแต่เมื่อมีอุปสรรคนี้ก็ทำให้เรามีแนวคิดว่าเราจะต้องพยายาม เลี้ยงแหนเป็ดให้ได้ปริมาณมากซึ่งในทีมก็จะมีการคิด เลี้ยงแหนเป็ดแบบ Plant Factory ก็คือจะเลี้ยงพยายาม มีโครงการที่จะเลี้ยงแหนเป็ดแบบภายในนะคะแล้วก็ใช้ระบบดิจิทัลเข้ามาช่วยควบคุมสภาวะการเลี้ยงความชื้นอุณหภูมิความเค็มสภาพน้ำต่างๆนะคะซึ่งเข้าใจว่าถ้าโครงการนี้เสร็จก็น่าจะเป็นลักษณะโรงงานต้นแบบในการเลี้ยงแหนเป็ดแบบ ภายในอาคารค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณอ้อยวรุณีบุญศรีครับซึ่งมีการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมเกษตรอัจฉริยะครับเข้ามาบริหารจัดการการผลิตผักปลอดภัยหรือผักอินทรีย์ครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
จริงๆเริ่มต้นจากแปลงจิงจูฉ่ายหนึ่งแปลงก่อนทีแรกเลยเนาะพี่สาวสั่งไอ้ต้นกล้าจิงจูฉ่ายมาแล้วก็ มาปลูกกันแปลงเล็กๆก็ถ่ายรูปเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยทำมาเรื่อยๆขยายแปลงตรงนู้นแปลงตรงนี้มาเรื่อยๆแล้วก็ จนมา เป็นตรงนี้ ค่ะแล้วก็ ทุกวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะกิจกรรมในครอบครัวเราก็คือมาปาร์ตี้กันเย็นมาก็มาทำสวนอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเย็นก็ ปิ้งย่างตัดผักไปกินกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างคุณแม่เขาก็ <coughs> กิจวัตรคุณแม่นะเมื่อก่อนเราจะมี เล้าไก่ ไว้ประมาณ20ตัว ก็คือหลอกให้แม่เดินมาให้อาหารไก่ค่ะ แล้วก็พอสักบ่ายสามเขาก็จะหิ้ว ถังมาใบหนึ่งให้มาให้อาหารไก่แล้วเขาก็จะเก็บกะเพราพริกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไปทำกับข้าวตอนเย็น ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นแบบชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ก็คือเราก็ทำสวนส่วนอย่างพี่ชายกลับมาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาช่วยดูตรงนู้นดูตรงนี้ให้เราว่าอ๋อตรงนู้นอย่างนี้เราอยากทำตรงนี้เพิ่มนะตรงนั้นเพิ่มเขาก็จะช่วยดูเรื่องออกแบบดีไซน์วางตรงนู้นตรงนี้ยังไงแปลงทำยังไงเพราะว่าเขา create เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ที่ปลูกก็จะมีพืชผักสวนครัวที่คุณแม่ ปลูกเอาไว้ใช้ทำอาหารเป็นหลักก็คือเขาเรียกว่าสวนครัวไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแล้วก็ผลไม้ทั่วไปที่ เราอยากทานอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี มะม่วงมีทุเรียนยังไม่ออกลูกนะคะ <laughs> แต่พ่อกับแม่เขาปลูกไว้เขาก็อยากลุ้นทุกปีว่าจะได้ทานเมื่อไหร่ก็มีมะม่วงมีมะนาวแล้วก็ มีเมลอน มะเขือเทศผักสลัดค่ะ
พื้นที่นี้ทั้งหมดเนี้ยเป็นที่นา แล้วก็เป็นที่มรดกที่เราสืบทอดมาจากคุณตาคุณยายนะครับแล้วก็พอมาถึงรุ่นของพ่อแม่เขาก็ยังทำนาอยู่และพวกเราพี่น้อง3คนก็เป็นลูกชาวนาเหมือนกันแต่ก็ไปทำงานกันอยู่ข้างนอกทีนี้ <coughs> พื้นที่นี้ เดิมเป็นนา เราก็ค่อยๆปรับเปลี่ยน จากนาให้มีการผสมผสานมากขึ้นแล้วก็ดูพื้นที่ไหนทำอะไรได้นะเหมือนว่าเราตัวผมเองเนาะได้มีโอกาสได้ไปเรียนรู้เรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงกับเรื่องการจัดการพื้นที่การจัดการบริหารพื้นที่เพราะฉะนั้นก็เลยมีความคิดว่าที่ของเราเนี่ยมีอยู่แล้วเราจะทำยังไงที่ของเราเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด เริ่มจากการน้ำก่อนน้ำเรามีแหล่งน้ำชลประทานปุ๊บเราก็ทำขุดคลองเพื่อเอาน้ำเข้ามาเก็บเพื่อทำให้ในพื้นที่ของเราเนี่ยมีเป็นน้ำเป็นเขาเรียกอะไรเป็น safety เป็นสต็อกของน้ำที่เก็บน้ำอยู่ในพื้นที่สำหรับใช้มันแล้วก็แบ่งเป็นช่วงมีคลองส่งน้ำง่ายๆนะมีคลองส่งน้ำไปด้านหลังแล้วก็มีที่เก็บน้ำไว้เป็นช่วง เป็นบ่อเล็กๆเป็นบ่อเล็กนะแล้วก็มีเป็นตอนนี้มีด้านใกล้ๆเนี่ยเรามี2บ่อใช้สำหรับ ที่อ้อยเขาทำแปลงผัก แล้วก็แปลงด้านหลังนู้นก็เพิ่งขุดเมื่อปีที่แล้ว ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการจัดการบริหารสัดส่วนการใช้พื้นที่เราก็จะแบ่งว่าพื้นที่เนี้ยตรงนี้นะเป็นบ้านเป็นที่อยู่แล้วก็ใช้สำหรับปลูกบ้านตรงนี้พอเราขุดดินเอาบ่อมาแล้วก็ถมไว้ก่อนตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดทำอะไรหรอกแต่ถมไว้ก่อนเพื่อที่อนาคตเนี่ย ถ้าจะต้องมีการทำอะไรปุ๊บเดี๋ยวเราจะใช้พื้นที่เพื่อขยายออกไปเรื่อยๆ นะตรงนี้บางส่วนเราก็จะแบ่งเป็นนา นะแล้วก็ต้นไม้ จะเห็นว่าที่เนี่ยก็จะมีต้นไม้ขึ้นหลากหลายเนาะส่วนของอ้อยนี่เขาจะเป็นส่วนที่ตามเขาเรียกอะไร ตามความชอบของเขาที่เขาทำแต่ส่วนตรงนู้นด้านใกล้ๆบ้านนู้นนะครับเราจะเห็นตรงนั้นน่ะเป็นส่วนเป็นพื้นที่ต้นไม้ที่แม่เขาปลูกไว้เราก็จะเห็นความต่างของต้นไม้ต้นไม้ที่แม่ปลูกไว้ก็จะเป็นพวก มะม่วงของกินพริกข่าตะไคร้มะกรูดมะนาวอะไรพวกนี้ที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันของเขา นะแล้วก็ส่วนด้านหลังนู้นก็เป็นส่วนของที่พ่อทำนาอยู่แล้วก็แชร์กันไปแล้วก็ส่วนในด้านปลายนู้นเราก็กำลังที่จะ ค่อยๆทยอยเริ่มปลูกเป็นป่าเป็นต้นไม้เพราะฉะนั้นเราก็แบ่งต้นไม้ออกเป็นส่วนๆว่าส่วนไหนที่ปลูกสำหรับเขาเรียกอะไรอ่ะ เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมอีส่วนไหนที่เราปลูกไว้สำหรับใช้ในการกินกันอะไรพวกนี้
ส่วนของเราด้วยความที่เราไม่ใช่เป็นเกษตรกรที่แบบทำงานเต็มเวลาหรือว่าเราเติบโตมาเราอะไรเงี้ยเราทำหนักๆไม่ไหวเนาะคะเราก็เลยจะเป็นการทำเกษตรที่แบบให้เราทำง่ายที่สุดซึ่งเราก็เอาระบบน้ำเข้ามาใช้โดยการติด เป็นระบบอัตโนมัติแล้วก็เปิดปิดทางโทรศัพท์ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ปัญหาหลักของเกษตรอินทรีย์เนาะก็จะเป็นเรื่องอากาศเรื่องแมลงศัตรูพืชเนาะที่แบบ เราควบคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวิธีการจัดการเราก็คือเหมือนที่เขาบอกว่าปลูกผักสลัดอ่ะคือต้องดูแลเหมือนลูกจริงๆเราก็ต้องแทบจะต้องดูแลมันขนาดคือดูแลกันขนาดนั้นนะคะที่ว่าต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลตลอดตรวจแปลงตลอดว่ามีแมลงไหมหรือว่าช่วงนี้ ฤดูนี้เราต้องจัดการกับสภาพแวดล้อมยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างตอนนี้ซึ่งเป็นอากาศร้อนมากเราก็เจอปัญหาที่ว่าผักไม่โตก็เราก็ต้องปรับสภาพแวดล้อมก็คือต้องทำสแลน เพิ่มขึ้นมาในช่วงที่เป็นแดดแรงๆลดแสงให้เขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับน้องผักชีครับหรือเจ้าของฟาร์มสัตว์ปีกสวยงามประเภทนกเป็ดห่านหงส์ครับที่นี่ครับได้มีการจัดการของเสียภายในฟาร์มอย่างสมบูรณ์ครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
ต้องเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าสาขาที่เรียนอยู่นะครับเป็นสัตววิทยาเป็นวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสัตว์คือเราจะศึกษาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับสัตว์ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างลักษณะการกินการเป็นอยู่อะไรพวกนี้ครับเกี่ยวกับสัตว์ก็ ในสาขาวิชานี้นะครับจะทำให้เรานะครับได้เข้าใจถึง สัตว์มากยิ่งขึ้นนะครับว่าลักษณะความเป็นอยู่แล้วก็ระบบนิเวศของเขาครับอยู่กันแบบไหนเป็นการกินเป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับทำให้เราสามารถนำความรู้ตรงนี้ครับมาประยุกต์ใช้กับการเลี้ยงของเราได้ซึ่งจะเพิ่มโอกาสและก็เปอร์เซ็นต์การรอดของสิ่งมีชีวิตที่เราเลี้ยงอยู่ได้ครับ ชนิดแรกที่นำมาเลี้ยงเลยก็จะเป็นเป็ดแมนดารินครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าแมนดารินนะครับส่วน ต้นกำเนิดของแมนดารินนะครับจะอยู่ที่ไต้หวันเกาหลีญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ซึ่งอยู่ในแถบเอเชียบ้านเราอยู่แล้วครับผมข้อดีของสัตว์ที่นำเข้านะครับหนึ่งคือได้สายพันธุ์ที่หลากหลายได้เลือดใหม่เลือดจะไม่ชิด ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นเป็ดที่มีโครงสร้างใหญ่แล้วก็ไม่เป็นโรคง่ายเหมือนกันครับผมส่วนเป็ดที่เพาะเองได้อันดับหนึ่งเลยคือต้องบอกกันเลยว่าเลือดอาจจะชิดได้เพราะว่าบางทีผู้เพาะพันธุ์นะครับอาจจะไม่ได้บอกต้น อาจจะไม่ได้บอกว่า เป็ดตัวเนี้ยมาจากพ่อแม่คู่ไหนอะไรอย่างนี้ครับบางทีเขาอาจจะเป็นเป็ดที่เป็นพี่น้องกันแล้วเมื่อเรา มือใหม่ซื้อไปเพาะลูกออกมาอาจจะพิการหรือว่าไม่สมบูรณ์ได้ครับอันนี้ก็คือ ข้อเสียของเป็ด เพาะในไทยแต่ถ้าเกิดเป็นข้อดีก็อาจจะไม่ตื่นไม่ตกใจง่ายเท่าของเป็ดนำเข้าเพราะว่าส่วนใหญ่อะครับเป็ดนำเข้าจะเป็นเป็ดที่ถูกเลี้ยงแบบเยอะๆรวมกันเป็นฝูงอาจจะไม่ได้มีการใส่ใจจากผู้ดูแลมากนักจึงทำให้เป็ดนั้นตื่นกลัวแล้วก็ไม่คุ้นคนมากแต่ว่าสามารถทำให้เชื่องได้ในภายหลัง ต้องเริ่มก่อนนะครับว่าเราจะเลี้ยงสัตว์ชนิดไหนสมมติถ้าเกิดเราเลี้ยงเป็นเป็ดแมนดารินหรือว่าพวกห่าน หรือว่าหงส์เหมือนกันนกแก้วเหมือนกันเอาทุกอย่างรวมๆเลยคือทุกอย่างของสัตว์ปีกนะครับเราต้องเลือกสถานที่ที่โปร่งโล่งอากาศถ่ายเทสะดวกแล้วก็มีอาจจะมีต้นไม้หรือว่ามีแดดส่องถึงเพราะว่าแดดเนี่ยครับเป็นสิ่งสำคัญเลยที่จะทำให้สัตว์ของเรานะครับแข็งแรงคืออย่างน้อยต้องได้โดนแดดวันละ3 ชั่วโมงในช่วงเช้านะครับ แล้วก็แหล่งน้ำคือเราต้องได้แหล่งน้ำที่สะอาดอยู่เสมอครับเพราะว่าของพวกนี้ครับต้องการน้ำแล้วก็ ต้องการน้ำที่สะอาดนะครับแล้วก็ต้องการความสะอาดด้วยแหละครับผมเพราะว่าของพวกนี้ครับโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ชีวิตอย่างน้อย50%อยู่กับน้ำครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องสงบไม่มีอะไรมากวนด้วยครับผม คือสถานที่ที่ผมเลี้ยงอยู่ครับเป็นบ้านที่แบบห่างไกลจากชุมชนในเรื่องของเสียงนะครับก็จะไม่มีปัญหา ส่วนในเรื่องของ การเลี้ยงอยู่ของสัตว์นะครับส่วนใหญ่ผมจะเลี้ยงเป็นแบบเปิดนะครับซึ่งอาจจะทำให้มีพวกนกกระจอกหรือว่านกอะไรต่างๆนะครับเข้ามากวนหรือว่าเข้ามาแย่งอาหารที่เราให้กับเป็ดไว้ได้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่เราพบ ในเรื่องของน้ำนะครับก็จะไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าสถานที่ที่ผมเลี้ยงอยู่นะครับก็จะมีบ่อน้ำที่เป็นบ่อบาดาลนะครับจะได้น้ำที่ใสแล้วก็น้ำที่สะอาดตลอดทั้งปีแล้วก็ในเรื่องของที่เป็นน้ำเสียนะครับก็จะมีบ่อบำบัดหรือว่าบ่อที่เราเลี้ยงปลาไว้แล้วครับเมื่อเราเปลี่ยนน้ำเก่าลงไปก็จะมีพวกปลากินพืชหรือว่าปลาที่มากินเศษอาหารอะไรพวกนี้ครับคอยกินเศษอาหารพวกนี้อยู่แล้วด้วยครับ ในส่วนของที่เป็นเราจะจัดการของขี้นกนะครับว่าจะเป็น ขี้นกเศษอาหารแล้วก็พวกเศษผลไม้ที่เขากินเหลือทิ้งนะครับแล้วก็จะมีการเก็บแล้วก็ไปใส่พวกโคนต้นไม้อะไรพวกนี้ครับก็จะทำให้ต้นไม้นะครับ เจริญงอกงามเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ ในส่วนของกลิ่นนะครับเป็ดส่วนใหญ่จะไม่มีกลิ่นเพราะว่ามันเป็นเป็ดที่ขนาดเล็กแล้วก็กินเขาก็ไม่ได้กินเยอะเลยส่วนใหญ่เขาจะขี้ในน้ำแล้วก็น้ำเนี่ยครับเราเปลี่ยนทุกวันเลย ห่านส่วนใหญ่ก็จะกินตาม พื้นดินพื้นหญ้าก็เขากินไปเขาก็จะขี้ไปเลยทิ้งไปเลยก็ไม่ได้ส่งผลในเรื่องกลิ่นอยู่แล้วแล้วก็พวกหงส์ก็เหมือนกันครับก็จะมีการเติมน้ำเข้าแล้วก็สูบน้ำออกอยู่เสมอส่วนใหญ่นะครับหงส์จะใช้ชีวิตอยู่ในน้ำ80%ส่วนใหญ่เขาจะขี้ในน้ำเลยแล้วก็น้ำเราก็มีการ เปลี่ยนหรือถ่ายอยู่เสมอครับผมก็จะทำให้ไม่มีกลิ่นเลยครับ จริงๆแล้วครับน้ำที่เราได้จากเหลือจากการเลี้ยงเป็ดนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกกากอาหารซะมากกว่าจะไม่ได้มีการบำบัดหรืออะไรก่อนที่จะปล่อยลงสู่ธรรมชาติเราจะมีบ่อปลาของเราเองครับเป็นปลาที่กินเศษอาหารอยู่แล้วครับแล้วก็ปล่อยน้ำที่มีพวกขี้เป็ดพวกเศษอาหารอะไรพวกนี้ครับลงไปในบ่อที่เราเลี้ยงปลาไว้เลย ในส่วนนี้ครับปลาเขาจะจัดการของเขาเองก็จะไม่มีปัญหาในการที่จะต้องมาบำบัดน้ำก่อนปล่อยออกแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงของสุขใจที่พอเพียงวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสุขของคุณเบิร์ตวุฒิชัยครับหรือเจ้าของแจ่มจันทร์ฟาร์มครับฟาร์มโคนมครับคุณเบิร์ตครับมีความสุขกับการบริหารจัดการฟาร์มโคนมครับสร้างความสุขกับครอบครัวแล้วก็เผื่อแผ่ไปยังชุมชนครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
ฟาร์มโคนมสำหรับบางคนนั้นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดี มีโอกาสทางการศึกษา มีทางเลือกในวิชาชีพที่ดี และมีชีวิตที่มั่นคงได้ โดยมีเบื้องหลังของความสำเร็จมาจากพื้นฐานการทำอาชีพปศุสัตว์ของครอบครัว เช่นเดียวกับคุณวุฒิชัย อ่อนน้อม หรือคุณเบิร์ต smart farmer คนรุ่นใหม่เจ้าของแจ่มจันทร์ฟาร์ม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี อดีตวิศวกรหนุ่มที่เลือกทิ้งวิชาชีพวิศวกรที่มีความมั่นคง แล้วกลับมาสานต่อกิจการปศุสัตว์ที่ฟาร์มโคนมของครอบครัว คุณเบิร์ตได้ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมและใช้องค์ความรู้ด้านวิศวกรรม และนำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ในแจ่มจันทร์ฟาร์ม ทำให้แจ่มจันทร์ฟาร์มเป็นอีกหนึ่งฟาร์มตัวอย่างที่ได้ผลผลิตสูงและมีคุณภาพ
ที่ตั้งของฟาร์มเรานะครับอยู่ในพื้นที่ที่มีการรับซื้อน้ำนมดิบอยู่แล้ว ทำให้เราได้เปรียบเรื่องการขนส่งเรื่องตลาดครับ ส่วนที่2ก็คือ องค์ความรู้ที่ผมมีครับผมได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กแล้วว่า งัวมีชีวิตยังไงมีวงจรชีวิตของเขาเป็นยังไงเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไร ทำให้เราเอาองค์ความรู้นี้มาปรับใช้กับฟาร์มเราได้บวกกับการหาข้อมูลเพิ่มจาก แหล่งหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว งานวิจัยที่เขาทำไว้อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็จะมีเรื่อง อาหารหยาบครับ คือผมผลิตอาหารหยาบเองใช้เองตลอดทั้งปีทำให้ผม ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าอาหารหยาบจะขาดไหมจะมีให้ผมใช้ไหมแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือ ราคาอาหารหยาบครับคือเมื่อผมจัดการเองค่าจัดการต่างๆมันก็ถูกลง มันไม่ต้องมีค่าขนส่งไม่ต้องมีค่าการตลาดไม่ต้อง มีค่าจัดการอื่นๆนะครับ ข้อจำกัดของเราก็คือฟาร์มเราเป็นฟาร์มที่มีมานานแล้วตั้งมานานแล้ว พวกโรงเรือนการจัดการพื้นที่มันยังไม่ดีเท่าที่ควรครับ แล้วก็ เรื่อง อย่างในข้อดีเรื่องอาหารหยาบมันก็มีข้อเสียอยู่ครับ คือคุณภาพอาหารหยาบของเราอาจจะไม่ดีเท่าอาหารหยาบที่เราซื้อเข้าเพราะว่าเราจัดการเรื่อง คุณภาพอายุการตัดยังไม่ดีพอครับ เมื่อก่อนเรากินอาหารแบบแยกอาหารข้นกินที่หนึ่งอาหารหยาบไปกินอีกที่หนึ่ง ทำให้วัวเนี่ย เขากินได้น้อยลง การปรับสภาพในตัววัว ก็ไม่สมดุลเรียกว่าไม่สมดุล เราใช้ เครื่องผสมอาหาร มาช่วยเพิ่ม อัตราการกินได้ให้กับวัวเราเมื่อวัวเรากินได้เพิ่มขึ้น แล้วน้ำนมมันก็เพิ่มขึ้น องค์ประกอบน้ำนมมันก็ดีขึ้น คือทุกอย่างมันดีขึ้นหมดครับถ้าวัวกินได้มากขึ้นแล้วก็ วัตถุดิบอาหารที่ดี ก็เป็นปัจจัยสำคัญ การที่ อยากเวลาเราจะปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ย คือเราอยากให้มองปัญหาให้รอบด้าน คือเราอย่าไปเห็นฟาร์มนั้นประสบความสำเร็จแล้วทำตามเขาทุกอย่าง มันจะทำให้เราแบบว่า เราลืมบริบทของตัวเอง ก็คือสมมุติว่า อย่างผมเนี่ยเห็นฟาร์มเนี้ยได้นม20กิโล ต่อตัวต่อวันเอาผมอยากทำแบบอยากทำให้ได้แบบนี้เลย ผมไปลอกเขามาหมดเลย แต่กลับมาดูฟาร์มตัวเอง โครงสร้างก็ต้องเปลี่ยนเครื่องจักรก็ต้องซื้อ วัวก็ต้องเพิ่ม มันเป็นการลงทุนที่สูงมากๆคืออยากให้เอา concept เขามาเขาไปถาม concept เขาว่าเขาเริ่มจากตรงไหนปรับอะไรปรับสูตรอาหารเราเอามาปรับก่อนเพื่อให้ คือเราค่อยๆปรับไปตามบริบทที่เรามีอะไรเราใช้อะไรเราปรับตามเขาไปเรื่อยๆ แบบนี้มันจะช่วยให้เราไม่ต้องมีภาระมากเราไม่ต้องกู้เงินเยอะๆมาทำให้ฟาร์มเราประสบความสำเร็จอย่างเขา คือเราค่อยๆปรับเดี๋ยวเราก็ถึงจุดนี้ได้ผมก็ทำแบบนั้นมา ผมปรับมาผมใช้เวลาเยอะหน่อยแต่ผมไม่ ได้ใช้เงินกู้มาทำ ผมพูดอย่างนั้นผมพูดได้เต็มปากว่าผมไม่ได้ใช้เงินกู้มาทำผมค่อยๆปรับทำไปเรื่อยๆครับเราก็จะไม่เกิดภาระ
แจ่มจันทร์ฟาร์มนั้นเป็นฟาร์มต้นทางของการผลิตน้ำนมดิบที่คำนึงถึงการถึงมือผู้บริโภคอย่างปลอดภัยและมั่นใจในคุณภาพของน้ำนมดิบที่มีมาตรฐาน เพราะใส่ใจในทุกขั้นตอนตั้งแต่การเลี้ยงโคนม การรีดนม การจัดส่งนม ความสำเร็จของแจ่มจันทร์ฟาร์มในวันนี้ผ่านการดูแลและเอาใจใส่ การเห็นคุณค่าของอาชีพการเลี้ยงโคนมของคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ จึงไม่แปลกใจเลยที่แจ่มจันทร์ฟาร์มเป็นฟาร์มโคนมที่เติบโตสร้างรายได้และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ครอบครัว
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับคือหลักที่สามารถใช้ในการดำรงชีวิตครับเพื่ออยู่อย่างพอดีพอเพียงมีเหตุผลแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับและที่สำคัญครับคุณผู้ชมมีความรู้คู่คุณธรรมครับวันนี้ครับเวลาของรายการค่าแผ่นดินหมดลงแล้วครับอย่าลืมตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ